ท่านไปขับรถหกล้อถวายพระท่านไปสำรวจ บิ๊กแอร์อะไรนะบล็อกคอนเวิร์ต
หกล้อที่ไหน
ไปป่ะคะ
หกล้อที่ไหน
ท่านเป็นคนละขับหกล้อ
หกล้อที่ไหน
ลำไส้จะได้เคลื่อนหน่อย เอามาล้างแบบศรีธนญชัย บอกแล้ว บอกไว้อบน้ำไว้สักเดือนหนึ่ง
โอ้ยดอกขึ้นเต็มเลย ศิลปินของเรามันมืออยู่ไม่สุขหรอก ศิลปินเรานี่ว่างไม่ได้
มืออยู่ไม่สุขนะมือศิลปินเรา
ใกล้เห็นแล้วครับเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ใช้ดีๆ
โอ้โหแม่เขาลงมากราบเราไม่ ลงมากราบเลยนั่น
เนี่ย
<laughs>
มีหนมพกค่ะหลวงปู่
นี่นมครก
น้ำพริกแจ่วดำ น้ำพริกแจ่วดำ
บุกครับบุกทอด
ฮะ
บุก
บุกทอดเหรอ
ครับ ข้าวเกรียบบุก
อ๋อเอาบุกมาเชือนทอดทอดทอด
ขนมปังเราทำเอง
เนี่ยบุกขุดมากันได้ขุดมากินได้
มาแล้วยิ่งเป็นกัน
สามหนุ่มสามมุม
แล้วก็โซเลครับโซเลก็ไปฝ่ายนะครับ วันนี้ก็แก่
มีตอนเช้าเด็กๆมา
เนี่ยฮะตัวน้อย ลูกค้าเด็กๆเราเองเนี่ยนะ ไปเยี่ยมมาต้อยไหมครับ
ฮะ
ต้อยน้อมนบ
ทำไม เป็นไร
มาเปิดร้านครับต้อย อาต้อยอเล็กอะฮะ
ไหน
ข้างในอะฮะธรรมทัศน์นะฮะ
อ๋อ
อาต้อยอเล็กมาเปิดร้าน
อ๋อมันธรรมทัศน์
พระท่านมาเยี่ยมป้าเล็ก
เล่มละกี่บาทนี่
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ขายดี อ่ะ ไม่ว่า อ่า ขายขายดีทุกเล่ม ขายดีทุกเล่ม อ่า อ่าเดือนละเล่ม
แต่ถ้าที่กำลังทำทำตรงนี้หนังสืออ่าน
ขายดีทุกเล่มเดือนละเล่มเดือนละเล่มขายได้เดือนละเล่ม
เราไม่ได้มุ่งการขายเป็นหลักเรามุ่งการ
อ่ะ
เราไม่มุ่งการขายเป็นหลักนะ มุ่งการอ่านหนังสือนะใครสนใจนะเราส่งเสริม
มุ่งก็ไม่ได้การ
เมื่อตอนเด็กมา
ส่งเสริมการอ่าน
สนใจ
ไม่ได้มุ่งการขาย
ไม่มุ่งการขายเป็นหลัก
บังสุกุลไงผ้าบังสุกุล
ดินอุ้มดาว
พวกนี้ผ้าเสื้อบังสุกุลเขาเบื่อ
เป็นผ้าบางสุกุลเสื้อบางสุกุล
อ่า อ่า เขาเบื่อแล้วก็ทิ้งมาทิ้งมา
ของเก่าที่เหลือใช้ของใหม่ที่เกินจำเป็นเชิญได้
แพงตัว
กระเป๋าไฮโซ
ไอ้พวกนี้มันไม่แพง
ของเราโลโซ
โลโซซื้อแล้วก็ทิ้งใช้ทีเดียวก็ทิ้ง
เนี่ยเนี่ยมีไหมแถวนี้มีของเก่าไหม อ๋อ
อ้าวหนูแก้มมา
หนึ่งช้าเป็นแม่ครัวเองอ่ะ
เอ่อต้มข้าวให้พี่สาวเพราะว่าไม่สบาย
อ๋อ
ก็เลยมีหน้าที่
เป็นโรคฮิตหรือเปล่า
อะไรนะคะ
เป็นโรคฮิตหรือเปล่าธรรมนะเป็นกันหมดแล้ว
เลือดเลือดมันจาง
อ๋อ นึกว่าหวัดใหญ่มาเยือน
ค่ะไม่ที่นี่ ก็เลยถือโอกาสรายงานพ่อท่านหน่อย
หนูแก้ม
ก็สรุปตอนนี้ว่าเพื่อให้ทำความชัดเจนว่าท่านจะโอเคไหมเพราะว่าเราก็อุตส่าห์นำเสนอว่าพ่อท่านเนี่ยก็เห็นประโยชน์ชื่นชมที่ท่านเอาธรรมยาน
นี่ไม่ขายยานะเนี่ย อะมาอยู่นี่ไม่ขายไม่ไปขายยา
ก็
ปิดร้านขายยาเหรออ๋อ
ปลูกต้นแอปเปิลเด้ ไม่งั้นปลูกทุเรียนก็ได้
เรียนเป็นลูกค้าเองนะเนี่ย
แบบนี้ทุนนิยมมาเห็นแล้วบอกโอ้ไม่ไหวแล้วแบบนี้หมด
เรามันไม่มีค่าจ้างอะไรมาก
ลงทุนขนาดนี้แล้วได้มีสะพัดอยู่แค่นี้ก็จะไปคุ้มอะไร ไม่เสียค่าไม่คุ้มค่าดอก
นั่น เดี๋ยวอุ้ยอายอุ้ยอาย
แอบดูแอบดูแอบดู อ๋อแม่มารแม่มาร
อยู่สองคนเหรอ
น้ำมันกี่เดือนแล้วเนี่ย
อ่าหกหกเดือนแล้วค่ะ
หกเดือน โอ
หกเดือนแล้
ยอีก้สามเดือน้
วโอ อีกสามเดือน
สามเดือนก็เมษาพอดี ตั้งชื่อว่า เพื่อฟ้าดิน
แต่ได้ชื่อเพื่อฟ้าดินนะเด็กชายเพื่อฟ้าดิน
คนนาทีฟ้า
เพื่อฟ้าเฉย
อ่าเพื่อฟ้าน้องคนนาทีฟ้า
อันนี้จะเพื่อฟ้าดิน
น้องน้องเขาเจ้าศิลา
ภูศิลาภูศิลา
ภูภูศิลา อ่า
นาทีฟ้าเพื่อฟ้าภูศิลา
ๆโอ้
เตรียมใส่แมสไว้ต้อนรับพอดีครับ
ทำอะไร ไม่กิน
เออเอา ช่างใหญ่ ทำกันเลยดูเข้ามา มา
ฮะ
อาจารย์หมอเขียวอยู่นะคะ
ไปงัดบานประตูเข้ามาเหรอ
เหรอ อ๋อ
เดินเข้าไปข้างในก็ได้
ท่านหมอเขียวอยู่ข้างหลัง
กำลังคุยงานกันทานข้าวไปด้วย
เอาเลยเอาเลย อ่าเอา
เลย
<laughs> ไม่ได้แต่ขยับขยื่นนิดหน่อย ขยับขยื่นนิดหน่อยไม่ได้ถึงวงแตก
เลื่อนวงหน่อยเดียว
เดี๋ยวก็เข้าที่เดี๋ยวกลับเข้าที่
ไม่นาน
<laughs> เอาตามบายตามบาย
กินต่อกินต่อโอ้ข้างในอีกเยอะเลย
เดี๋ยวขาดจังหวะ
นั่น
โอ้ยอาตมากินไม่ไหวทุกวันนี้ พยายามกินกินกินวันวันหนึ่งให้มันได้ปริมาณโอ้ย กว่าจะได้พอได้ปริมาณนี่เมื่อยไม่เมื่อย
การโควิด
อาตมาไม่ได้เป็นหวัด
เป็นโควิด
อาตมาเป็นโควิด
หนักกว่า
<laughs> ไม่ได้เป็นหวัดเป็นโควิด หายแล้วโควิดหายแล้ว
แน่
<laughs> มีแต่จอบเต็มเลย
รถไฟฟ้าป่ะคันนี้
ไฟฟ้าใช่
นี่เหลือแต่เท่าแก่เนี้ย
เท่าแก่ใหญ่อาหนานกับเชียงใหม่ค่ะท่านไปฉลองหนาว
อ๋อไปฉลองหนาว
ค่ะ
โอ้
ส่วนเท่าแก่นารินก็เลาะๆแหละๆอยู่ตอนนี้
อ๋ออันนี้กิ่งทำก็ไปด้วย ไปด้วยกันไอ้เน็ตกิ่งทำแล้วก็เอาเพื่อ เอาเพื่อไปด้วย
โอ้โห
อะไรอะกองทรายอะไรกัน
ทำอะไรอ่ะ โอ้
ทำอะไรกันปลูกอะไรกัน
เอาอะไรมาใส่ห่อ
ดินทำอะไรนะ
ทำอะไรกันไม่รู้
ฮะ ฮะ
ทำอะไรคะกระถางเหรอ ทำคะ
ฮะ
วาวน้ำ
ทำอะไรนะ
วาวน้ำ
วาล์วน้ำ
วาวน้ำ
เป็นยังไงทำยังไง
วาล์วน้ำเหรอ ในดินเนี่ยนะ
เออนึกไม่ออกว่าไอ้ทำทุ่งห่อนี่ไปทำวาล์วน้ำไง
วาล์วน้ำ
วาล์วน้ำกับดินเนี่ยนะ เออนึกไม่ออกอ่ะ
นึกไม่ออก
เออเขาบอกให้ดูตรงไหนอ่ะ
ไม่มีจินตนาการ
ดี ดี
ตัวกั้น
อ๋อเอา
เอ้ยพลาสติกสีดำนี่แหละ
ตัวกั้นน้ำธรรมชาติ
วาล์วน้ำคือตัวกั้นน้ำ
ตัวกั้นน้ำเนี่ยค่ะที่ว่าปล่อยน้ำเป็นคลองแค่ไข่น้อย
อ๋อ อ๋อ
คลองคลองแล้วก็เอาตัวกั้นน้ำเรียกวาล์วน้ำ
โอ้ โอ้โห
เออ
เรียกซะเท่เลย โอ้ยเราก็คิดจิต
นี่ไง
วาล์วน้ำ
ครับ
ที่แท้ปะโถเอ้ย
เหนือจินตนาการเราไปเยอะ
มันนอกมันนอก
วาล์วน้ำ
ใช่
พูดยังกับโอ้โห มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด
อายุออก นี่กำลัง
ที่กั้นน้ำดินกั้นน้ำอะไรก็ว่าไป
ห่อดินห่อดินกันน้ำ
วาล์วน้ำ
ห่อดินกันน้ำ
ห่อดินห่อดินโหที่คนกวาด นี่หน้าเรียบนู่นเขากวาด
เออ
อ๋อ
เขาลดนานเขาลดกวาดไง
นี่ก็
นกพิราบครับนั่นน่ะ
เจ้ามันก็กลัวหรอก
นั่งกบอยู่
ไม่กลัว
นกพิราบนกพิราบ
ขวดไปกระตั้งมันก็ไม่กลัว
เฉยเลย
มันคิดว่าเอาน้ำมาให้มัน
เจ้ามันก็ไม่กลัว ขายดีนะโรตีคนชอบกิน
ผมชอบ
หมดละ
ผมชอบ
ยังค่ะทำถ้าเขามาสั่งเราก็ทำ
อ๋อ
ทำเป็นชุดๆไม่ได้ทำเผื่อไว้
ทำตามสั่ง
เดี๋ยวมันเซ็งหมด
โรตีตามสั่ง
ไม่งั้นมันเซ็งหมดเนาะเย็นหมด
โรตีตามสั่ง
แก้มอ่ะ
กราบนมัสการทำ
กินอะไร
จะไปช่วยก็ปลูกฟักทองริมมูล เลยแวะมาอุดหนุน
อ๋อ
อืม
ขอโทษ
ใส่โม่ใส่มะเขือตลาด
มาหน่อย อ้าวแจม มานี่หมดเลยวันหยุดแล้ววันหยุดเขา <laughs> มาเที่ยวเฮินบวรหมด
ว้าย เซไปเซมา
อ๋อส้มคัน
ไก่ไปให้
บักเกี้ยง
นะครับส้มคัน
บักเกี้ยง
ส้มน้อย
ไม่ละสาร
ส้มลูกเล็ก
บักเกี้ยงบักเกี้ยง
จุ่มจุ่มหน่อยจุ่ม
บักเกี้ยง
เคยขายสักอันไหมคะ
เอ้ย
อยู่ตรงนี้เย็นดีเนาะ
เคยคะ
อ๋อข้างล่าง
ทำซุ้มแล้วก็เดินเข้ามา
ข้างล่างซุ้มเดินลอด นี่
งานเพื่อฟ้าดินไงฮะ
ลอดซุ้ม
เป็นเทศกาลมีชีวิต
อะไรอะไรเรียกผักปังเหรอ
เป็นโครงเหล็ก เป็นจิตมันจะปลูกหลายอย่างแต่ว่ารอดมาแล้วได้ถ่ายรูปกับผลผลิต
เรียกพวกฟัก อ๋อค้าง
รีบ รีบทำค้างรีบปลูกจะได้
ค้างฟัก
โอ้ถ้าถ้านี่สวยนะคะก็ถ้ายาวเลย
นี่ครับ
ตั้งแต่ถนน
มองลอดช่องปึ๊บ แล้วสำหรับขี่จักรยานลอด
ซุ้มลอด
จักรยานวิบากไงดึงดึงดึง
เป็นอะอารมณ์ดีพ่อใหญ่ทองมา
น่าจะทะลุมานี่เลยลงปื๊ดไปนู่น
พ่อใหญ่
เนี่ยร้องเพลง
พ่อใหญ่พ่อใหญ่สิสิโปกอีหยังอ่ะ เนี่ย
ปลูกให้เป็นค้างขึ้นไปเป็นเครือเป็นลูกขึ้นไป
ให้มันระโยงระยางเหรอ
หอยยำยาง
ห้อยยำยาง
ไหนมันหอยยำยางเลยคุณ
เฮ้ยเอาอะไรแท่งกลมๆนี่มาจากไหนเนี่ย
มาจากไหน
ฮะ
ไม้ยาง
เสานั่นเลยเหมือนเสาอะไรของคิดอ่ะ
ไม้ยางไม้ยางที่มันลอยไปลอยมา
อ๋อไม้ยางที่มันลอยขวาง
มันลอยอืม
อ๋อเหรอ
อืม
โอ้เว้ย
ไปลากออกมา
แล้วเอาต้นไม้ไปปลูกไว้ข้างใน
นี่
ในแง่บนบนนั่นใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างหลัง
อยู่ข้างหลังเหรอ
มีโครงนะฮะโครง
ยังไม่มีค่ะต้นไม้
อืม
มีโครงให้มา ลูกยางลงสีมันหมด
มัน หมดไม่แจะไม่แฉะแล้วนี่
อ๋อ
เดินขึ้นได้แล้วไม่จืดไม่จืดแล้ว
ท่านจะเดินเหรอคะ
มันร้อนนะครับ
อันนี้ไงมันจืดไม่จืดแล้ว
ต้องมาส่งตรงนี้ป่ะไม่ใช่ไป
ในทางสองทางสวนกัน
อ่ะ
สองทางสวนกันได้
เดินอันนี้ได้ทะลุอันโน้นไง
เอาต้นยางฮะใหญ่เลยฮะ
ขึ้น
ต้นที่มันมีรูนะคะ
ไม่รู้ต้นยางหรือต้นอะไร
มันยาง
ต้นทิ้งถ่อนมั้ง
ขวางน้ำ
ทางเข้า
เนี่ยถนนนี้ จะให้รถไฟฟ้ามาวิ่ง
ให้เดินไปทางนี้
เออเนี่ย
เขาจะทำสะพานข้ามไงคะ
ฮะ
ทำสะพานข้าม
มันมีสะพานสะพานข้ามไปแบบ
เออเนี่ย
ทะลุไปโน่นครับ
นี่นะลอดช่องนี่เขาทำสะพานข้ามนั่น
สะพานลอดช่อง
ข้ามไปนี่
สะพานลอดช่องสิงคโปร์
ครับ
ลอดช่องไทย
อ่า ช่องแคบแมกเจนแลนด์ เออ อาจจะเป็นที่ก้นก้น
คนไปใช้อ๋อ
ทานไปใช้
เออ นึกไม่ออก โอ้รถบดมาอยู่นี่
โอ้ยละเกะละกะรถบดก็มีแต่สองคัน
นี่เข้าอู่ซ่อมของ โยม
เสมอ่ะ
โยมเนี่ย อ่า ลุงเสน่ห์ ลุงเสน่ห์โอ้นี่ด่างด่าง ด่าง
อะไร
ด่างทั้งนั้นเลยฮะ
เล็กไป
สำหรับเพาะไอ้ เบี้ย
โครงคา
ไอ้ไม้ดอก พวงครามเม็ดมันร่วงเยอะแยะเออ
เพื่อฟ้าดินบาท
เอาเพาะเขาบอกงานเพื่อฟ้าดินเลยนี่ไง
ลุงจะขุดถนนเมื่อไหร่ลุงจะให้เป็นคลองเมื่อไหร่ตรงเนี้ย
ร่ม
ลุงตออะไรนั่นน่ะ
นะครับ
ตออะไรนะคะ
ลุงจะไปอินเดียแล้ว
ตอนั่นน่ะ ตอที่ตั้งขึ้นน่ะ
นาน
อ๋อ
นั่นว่าแล้ว
ต้นไทร
ใช่ที่นอนขวางอยู่ตรงนี้หรือเปล่าคะ
ครับใช่ครับ แถวต้นบอบัก ปลูก
ต้นแอปเปิลที่ ปลูกต้นแอปเปิลไว้บนโน้นอ่ะ
มีต้นอะไรที่อินเดีย
ต้นทุเรียนก็ได้
อินเดียไม่มีทุเรียนเนาะ
ต้นไม้ประจำชาติอินเดีย
วันนี้ปุ๊กเขามาสัมภาษณ์คนที่หายจากโรคมะเร็ง
อืม
ทั้งคน แต่ผมบอกผมมาขออนุญาตตรงนี้
อืม
ผมบอกกับท่านดวนดีว่า ท่านดวนดีว่าข้างบนโน้นน่าจะขอ น่าจะทำเป็นที่ให้สงฆ์ขึ้นไปพัก
ที่ไหน
ท่านจะ บนภูเขาเลยผมก็พูดสนับสนุนแต่มานึกทีหลังว่าพอท่านไม่ให้ทำบนนั้น ผมพอจะเข้าใจว่าที่นั้นมันเป็นที่สาธารณะถ้ามีใครเป็นเป็นเจ้าของในที่สาธารณะมันเหมือนผู้หญิงขึ้นไปมีพระพัก หรือใครไปมันรู้สึกมันกินเนื้อที่เลย กุฏิหลังนึงมันกินเนื้อที่ทั้งภูเขาคนไม่กล้าขึ้นไป คือผมว่าจะบอกพ่อท่านว่าผม การสนับสนุนนี้ผมต้องถอน <laughs> ท่านโดนดี
นี่เมื่อไรจะขุดออกแล้วนี่
นะครับ
ถนนถนนเนี่ย
ตรงนี้ต้องทำข้างในนี้ก่อนครับพ่อท่านรถวิ่งเข้าวิ่งออกต้องใช้กันลงมาหน่อย
แล้วไอ้น้ำมันจะไปไหลลอดลำธารตรงไหนอะน้ำที่ไหน
ออกนี้เลยครับ
ไหน
ตัดนี้แล้วก็ตรงนี้แคบหน่อยก็ไปโน้น
โธ่
มันเสียงดังสู้ไปโน้นเลย ครับ
ตรงนี้
แต่ตรงนี้แคบ ให้แคบหน่อย
รวย รวยไปปากบานอยู่ตรงฐาน
ครับ ไปบานตรงโน้นแล้วก็น้ำจะเสียงดังตรงโน้นครับ แล้วก็ตรงนี้ผมจะปรับให้ดีเป็นที่พ่อท่านหรือว่าสมณะใครก็ได้ที่
มีก้อนหินหลายก้อนนะเนี่ย
มาพักผ่อนได้
มันปีนเขา
แล้วตรงนี้เหรอคะ
นะครับ
ตรงเนี้ย
ถนน
ตรงนี้ก็ปล่อยเป็นถนน
ถนนได้ไงแต่มันมีเป็นคลองแล้ว
ไม่ครับเป็นถนนที่ว่าพอท่านขับรถรอบนี้ได้
ตัดที่นี่มันคืออะไร
เราเราถมมา
พูดไปเลอะ
ไม่ครับเราถมมาแล้วก็มาเหลือหน่อยหนึ่ง
นั่นถมอีกเอ้า
อ้าวไหนลุงบอกว่าจะทำที่จอดรถ
ฝั่งนู้น ตรงฝั่งฝั่งนู้น
ถมเป็นที่จอดรถมาเหลือหน่อยหนึ่ง
ฝั่งนู้นไง
หรือพอท่านให้ตัดตรงนี้ แล้วแต่ได้หมดครับ
ท่านบอกว่าถมที่จอดรถตรงนี้แล้วตรงนี้เป็นจอด
แต่แต่ผมว่าถมตรงโน้นให้มันมาเหลือหน่อยหนึ่ง
ไม่ว่าหมุนสมองไม่ทันสมัย เราหมุนสมองไม่ทันพูดไป
ครับ
ท่านบอกว่าตรงนี้เป็นที่จอดรถ
แล้วแล้วก็ตรงนี้ได้คนได้เดินพักผ่อน
อืมมีร่มไม้
ครับมีร่มไม้คนได้เดินพักเดินเล่นได้ เนี่ย
โอ้แต่น้ำมันแรงดีนะ
จะให้ทาง ไหลเชี่ยวเนี้ยแต่ให้คนเห็นทำให้ดี
เออเอาเอาคลองเล็กขนาดนี้ฮะ
ครับมันจะไหล
น้ำไหลแรงดี น้ำไหลแรง
น้ำจะไหลแรง
น้ำมันใสดี
ไหลแรงถ้าถ้ามันคลองใหญ่นี่มันมันไม่ไหลเลย
ถ้าไหลแรงงี้น้ำใส
ครับ มันไหลเลยครับน้ำไหลลึก
ไหลแรงๆเงี้ยน้ำใส
<laughs> มองไม่เห็น
นี่ต้องแบบนี้
ครับ
แรงดี
ที่มันจะให้แรง
ไหลเป็นระลอกเลย
แล้วก็ถมมาโน้นเลยถมยาวไปโน้นเลยแล้วก็เป็นที่ขายต้นไม้ขายของชำร่วยของอะไรได้
คลื่น
แล้วนี่มาจากไหนเนี่ย
ครับบีบให้ไป
แต่นะคะ
แล้วก็ท่านดวนดีจะต่อ น้ำมาจากน้ำตกมาลงใน ในแอ่งนั้นด้วยทำให้แอ่งนั้นน้ำใสขึ้นมาอีก แล้วก็จะสูบน้ำ จากแอ่งนี้ นี่ น้องตีมก็จะมาพักที่นี้ มาพักที่นี้ แล้วก็ทำดูแลทั้งหมดนี้ ครับน้องตีมจะมาพักตรงนี้ครับ
เดี๋ยวปลายเดือน
ครับ
เดทมา
ครับปลายเดือนนี้ นี่ซื้อท่อซื้ออะไรฝังไว้บ้างแล้ว สะพานท่านวันนี้บอกจะทอดโค้งยาวมาถึงนี้ผมบอกว่าเดี๋ยวจะพูดกับท่านใหม่ ว่าจะให้ทอดสองขยัก ไม่ให้ใหญ่จนเกินไป เป็นทางแบบว่าเราไม่ปลูกต้นไม้กลางๆนี้เลยปลูกข้างๆให้ลมจากนี้พัดไปโน่น พัดไปให้ ให้บวรมีทิศทางของลม ตรงนี้ก็จะเอาหิน หินหิน ปีกหินเนี่ยจะมาวางเป็นแห่งๆพอจัดเสร็จแล้ว นี่เราไปไว้ตรงในที่จอดรถก่อน พอจัดเสร็จแล้วปีกหินมา
ไอ้ตรงนี้มันสูงนะเนี่ย มันยังสูงกว่าตรงนี้ตั้งเยอะ
ไหนครับ
ลานลานอันนี้
สูงกว่าครับ ก็แล้วแต่จะปรับยังไง ตรงนี้บนเป็นหญ้าทำให้ดีเรียบร้อย อัดให้แน่นและถมหญ้าให้ดี
ไม่ง่ายนะ เสาก็ไม่ตรงกัน
อ่า
<laughs> วางวางไว้อย่างนี้
ตรงนี้ก็ให้คุณแสงสินออกแบบ คลื่นที่มัน พุ่งขึ้นมาแล้วมันม้วนตัวแล้วคนเดินผ่านทางรูม้วนได้แล้ว
นี่พอดี
เออเอาเลย
ผมบอกแม่ว่า
ได้พอดี
แม่
เอาเลยเอาเลย
ดื่มน้ำมากน้อยเท่าไหร่
ฐานรากเลยเอา
แกดื่มน้ำน้อยมาก
ไม่ได้บี
บอกบอกแม่ระวังลมนะ
ต้มนี่เลย
อ๋อต้องแล้วมีใครดูแลบ้างเขาบอก
ไม่ครับเอาแม่แรงยิงอันนี้พอยิงเสร็จเราก็ปลดสายแม่แรงออก
นอน ใกล้ๆอาเจน
ตอนทั้งสาม
แล้วค่อยๆเอาหมอนออกให้
แต่ว่าแหละ
คือแกดื่มน้ำน้อยมาก
มันโล่งเขาจะได้เข้าแบบ
จะนั่งทำงาน
<laughs> แบบได้นะ
นั่งเด็ดขาอยู่
ทาง
ครับ
ใช่ดื่มน้ำน้อยมาก
มีฐานแพอยู่นะ ฐานแพตรงนี้กว้างเขาได้เราขุดตอหม้อตรงนี้
พูดกันก่อนแกจะเสียชีวิต
ทำฐานแพตรงนี้เราต้องเคลียร์ไม้พวกเนี้ย เคลียร์หมอน <laughs> ออกหมดกัน <laughs> ค่อยๆเคลียร์ออก ถึงจะวางแบบ
เออ
ขีดอะไรได้ครับ
เอา จะได้เอาลงมาโอ้ยจะได้เอมันสักทียังไม่ได้เอมันสักทีโอ้ย
อันนี้จะเอาเสาอะไรใส่ขึ้นไป เสา
เขา
มันขึ้นขึ้นสูงนะ
เป็นคอนกรีต
ฮะ
สูงมากตอนแรกก็
เป็นคอนกรีต
ฮะฮะ
อันนี้เขาทำเขาขึ้นไปทำงานได้สบายสบายทำอันนี้มันเสร็จแล้วก็เอาลงมา
เอาเสาใส่แล้วกลบ
แท่นคอนกรีตเป็นแท่นคอนกรีต
กลบเกลื่อนด้วยคลื่น
ฮะ
ใครเขียนแบบให้อ่ะ
แบบ ก็วิศวะ
วะ
วิศวะประจำ
ก็ลำนี้เลย
ครับ คนที่มาวันนั้นแหละ ทำได้ไหม
อ๋อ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 
นั่นแหละ
ของของจังหวัดเขาเนี่ย
ครับมา เขา
อ่านใช่ไหม
ไม่จะอ่านต้นนี้
แบบ
ต้องรักษาโควิดหมด
พี่ยมจะงง งงกัน
แต่ไม่งงหรอก ระวังพ่อครูด้วย
อาตมาเป็นแล้วโควิดน่ะ
คนอื่นคนอื่นไม่เป็นอย่ามาอย่า
ท่านครับ บนภูเขาอีกอย่างหนึ่ง วันนั้นผมบอก
สะพาน
บอก คนงานว่าให้ช่วยตัดไมยราบ ทั้งเป็นต้นและที่เลื้อยออกเท่านั้นหญ้าอื่นไม่ตัด แต่ไม่รู้ว่าไมยราบคืออะไร ไมยราบก็คือต้นผีหมอบ
อ๋อ
เราไม่ได้บอก
ไอ้ต้นพีหมอมันต้นเล็ก
ที่หมอจะเรียก
ไม่ได้
ต้นใหญ่เขาไม่รู้หรอก
ไม่ราบยักษ์ไม่รู้เหรอไม่รู้จัก
ไม่รู้ครับเลยก็ไปตัดต้นอื่นซะหมดเลย
อ๋อเก่งเก่งเก่งมากเลย
ทีนี้ ทีนี้เมื่อเช้าเสือมาศบอกผมไม่ผมเดินไปที่นี่ก่อน
เก่งเก่ง
เดินไปที่ทีหลังที่ในห้องครัว ในห้องครัวบางคนเขาบอกว่า โอ้ลุงไม้ร่มไม่อยู่แล้วดีแล้วจะได้ปลูกต้นไม้ ปลูกหัวมันหัวเผือกอะไรบนโน้นนะ ผมเลยมานึกว่า เสียมาศเนี่ยจะให้ปลูกต้น คือเสียมาศบอกด้วยว่าจะให้ปลูกต้น อ่าอ่า
บุก
เหลืองเหลือง
ไม่หยุด
เหลืองไม่หยุด
ต้นบุก
ตามที่พระท่านต้องการ
ภูเขาทองนะคะภูเขาทอง
ใจผมผมรู้พระท่านจะเอาอะไรบ้างพระท่านบอกมาก่อนแล้วผมรู้ทีนี้ผมจะปลูกอะผมต้องให้ หญ้านี้มันคลุมดินได้หนึ่งปีขึ้นไปแหละ ให้มันคลุมดินให้อยู่แข็งแรงก่อนแต่ถ้าให้ขึ้นมาปลูกตอนนี้เฮโลดินพังหมด เพราะเอาหญ้าออกแล้วดินจะพังหมดครับ เพราะฉะนั้นให้สร้างฝันใหม่ กล้าข้ามฝันกล้าข้ามฝัน เพราะว่าถ้าพวกเราไปปลูกก็จะเอาต้นไม้ที่ กินไม่ได้ที่ว่า พอท่านไม่เอาอะไรเนี่ยออกหมด มีปัญหาแต่อย่างไรเสียนะพอไปขุดดินดินก็มันจะ ถูกฝนชะล้างพังทันที ที่ผมว่าค่อยปลูกทีหลังดีกว่าเหมือนผมเผด็จการ
ให้ตั้งไว้บนฐาน
เข้าช่อง
ใช่ครับแต่นี่มันขุดฝัง
แต่เราไปขุดกลัวมันล้ม
โอ้โรยเหมือนนะ
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวมันต้องเจาะข้าง
ครับครับ
อึบ
ตรงนี้ทำอะไรเนี่ยขุดเนินดินขึ้นมาเนี่ย
โอ้ยเศรษฐีทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด
อ๋อ
ผมไปทำไมเนี่ย
อ๋อเนี่ย
มันเตโครงการ
ก็ซื้อมาโรยโรยโรยกองกองไปงั้นนะเดี๋ยวก็กวาดทิ้งได้
โครงการคุณเตคงคิดหรือเปล่า
คำนะเนี่ยคำนะเนี่ย
เอ้ย
มูล
ก็มีเงินได้อย่างอ่ะซื้อมากองกองทิ้งแล้วก็กวาดทิ้งอะไรเงี้ย
อ๋อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เศรษฐีทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด <laughs> ไส้ตรงแล้ว อ่าเดินมาไส้ตรงแล้ว
โอ้โหเหลือเฟิร์เลย
โอ้ย